เจ้าเมืองมอญทั้ง7ชายแดนด่านตะวันตกประเทศไทย ภายหลังจากพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้เอกราชจากพม่า ลูกหลานพญาทละและบรรดาหัวหน้ามอญที่อพยพมาจากเมืองเมาะตะมะและมะละแมง ได้รวบรวมไพร่พลที่กระจัดกระจายได้ราว 5,000 คน รวมทั้งบรรดาระดับหัวหน้ามอญจำนวน7คน ได้มีใบบอกเข้ามายังกรุงธนบุรีเพื่อขอเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร พระเจ้าตากสินมหาราชได้โปรดรับไว้ โดยส่งมอญกลุ่มนี้จำนวน 3,000 คน ให้ไปอยู่รวมกับมอญพวกพญาจักรีมอญซึ่งอพยพเข้ามาเมื่อก่อนหน้ายังเมืองสามโคก ขณะที่อีก 2,000 คนรวมทั้งบรรดาหัวหน้ามอญทั้ง7คน ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตตั้งชุมชนบ้านเรือนอยู่ยังเมืองกาญจนบุรีด้วยหวังว่าหากมีโอกาสจะได้กลับเข้าไปกอบกู้เอกราชยังบ้านเมืองเดิมของตน พระเจ้าตากสินมหาราชได้โปรดให้มอญกลุ่มนี้ทำหน้าที่ราดตระเวนหาข่าว ให้กองทัพไทยภายใต้การควบคุมของหัวหน้ามอญทั้ง7คนในปีพ.ศ. 2317 พญาเจ๋งกษัตริย์มอญเมืองเตรินน้องชายพญาทละซึ่งถูกพม่าประหารชีวิตไปเมื่อคราวบุกทำลายเมืองตะเกิงย่างกุ้ง ซึ่งยังคงรับราชการอยู่กับพม่า โดยพม่าส่งมาปกครองเมืองเคียงแสนอยู่คราวหนึ่ง สมัยนั้นเมืองเคียงแสนขึ้นกับพม่า ต่อมาพญาเจ๋งได้คิดกอบกู้เอกราชมอญขึ้นใหม่ทว่าทำการไม่สำเร็จกลายเป็นกบฏจึงพาไพร่พลอพยพหลบหนีเข้ามายังกรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้ไปอยู่รวมกับพวกมอญที่อพยพมาก่อนหน้านั้น ที่ปากเกร็ดและสามโคก มอญพวกพญาเจ๋งนี่เองได้มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนเจ้าพญาจักรี รัชกาลที่หนึ่งปราบปรามเหตุจราจลในกรุงธนบุรีจึงมีความดีความชอบ ภายหลังเจ้าพญาจักรีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ครองราชย์ยังกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงแต่งตั้งพญาเจ๋งขึ้นเป็นที่เจ้าพญามหาโยธาเจ๋ง นับเป็นต้นสกุลคชเสนี ตระกูลคชเสนีได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณสืบมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองที่โปรดให้สร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์พระประแดงเพื่อรอรับศึกที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นชาติตะวันตกที่อาจกรีธาทัพมาด้วยเรือกลไฟทางทะเล ได้โปรดให้มอญพวกพญาเจ๋งอพยพมาอยู่ดูแลรักษาเมืองนครเขื่อนขัน อีกทั้งตั้งให้ทอมาบุตรชายคนที่3ของเจ้าพญามหาโยธาเจ๋งเป็นเจ้าเมืองคนแรก ตำแหน่ง พระยานครเขื่อนขันรามันราชชาติเสนาบดีศรีสิทธิสงคราม อีกทั้งได้สืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองนครเขื่อนขันต่อกันมาถึง8คนเป็นเวลา109ปี นอกจากนี้บุคคลในตระกูลคชเสนีจำนวนมากยังเข้ารับราชการในตำแหน่งสำคัญสนองพระเดชพระคุณแผ่นดินไทยมาทุกยุคทุกสมัยจวบจนปัจจุบัน ย้อนความกลับไปที่หัวหน้ามอญทั้ง7คนกับสมัครพรรคพวกทั้ง 2,000 คน ซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัยยังชายแดนเมืองกาญจนบุรีนั้นภายหลังเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2325 ได้ทรงแต่งตั้งให้หัวหน้ามอญทั้ง7คนเป็นนายด่านดูแลด่านชายแดนทั้ง7ด่านของเมืองกาญจนบุรีได้แก่ด่านเมืองสิงห์ด่านลุ่มสุ่มด่านไซโยกด่านทองผาภูมิด่านท่าตะกัวด่านท่าขนุนและด่านท่ากระดาน ทรงตั้งหัวหน้ามอญแต่ละเมืองดังกล่าวเป็นนายด่านดูแลเมืองในยามศึกสงครามหัวเมืองทั้ง7มีหน้าที่ช่วยรบนำทางเตรียมเสบียงอาหารหากเป็นยามปกติก็มีหน้าที่ตรวจตาตะเวนด่านสืบข่าวความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งมอญมีความชำนาญในการตะเวนด่านกว่าคนไทย ด้วยรู้จักเส้นทางเดินทัพและรู้ภาษาพม่า ต่อมาในรัชกาลที่4เพื่อให้เกียรติศัพท์ดังออกไปถึงเมืองพม่าว่าหัวเมืองแน่นหนาหลายชั้นจึงโปรดให้ตั้งเมืองมีกรมการเมืองอยู่รักษาทุกเมือง และพระราชทานชื่อผู้สำเร็จราชการเป็นภาษาสันสกฤตดังนี้ 1. พระสิงหบุรีเป็นพระสมิงสิงหบุนิรส ผู้สำเร็จราชการเมืองสิงห์บุรี 2. พระลุ่มสุ่มเป็น พระนินนะภูมิบดีผู้สำเร็จราชการเมืองลุ่มสุ่ม 3. พระท่าตะกัวเป็นพระชินติทบดีผู้สำเร็จราชการเมืองท่าตะกัว 4. พระไซโยกเป็น พระนิโครธาภิโยคผู้สำเร็จราชการเมืองไซโยก 5. พระท่าขนุนเป็นพระพนติทบดีผู้สำเร็จราชการเมืองท่าขนุน 6. พระทองผาภูมิเป็นพระเสรภูมิบดีผู้สำเร็จราชการเมืองทองผาภูมิ 7. พระท่ากระดานเป็นพระผลกะติทบดีผู้สำเร็จราชการเมืองท่ากระดาน เกี่ยวกับเมืองรามัน7เมืองนี้พลโทรวมศักดิ์ชัยโกมินอดีตแม่ทัพภาค3ประธานชมรมประวัติศาสตร์เมืองกาญจนบุรี และวรวุฒิสุวรรณฤทธิ์ อาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์วิทยาลัยครูกาญจนบุรี ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เลขานุการชมรมศึกษาค้นคว้าสำรวจเบื้องต้นพอสรุปได้ว่า เมืองสิงห์หรือเมืองสมิงสิงหบุรีสถานที่ตั้งเมืองคือ บริเวณปราสาทเมืองสิงห์ริมน้ำฝั่งตะวันออกแควน้อย ตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคมีโบราณสถานในศาสนาพุทธมหายาน อายุประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ต้นพุทธศตวรรษที่ 19 มีกำแพงเมืองทำด้วยศิลาแลงขนาด 880 คูณ 1,400 เมตร เมื่อหมดความสำคัญลงถูกทิ้งร้างสมัยกรุงรัตนโกสินทร์แต่งตั้งเป็นหนึ่งในเมืองด่านรวมเรียกว่ารามัน7เมืองพ.ศ. 2478 กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเมืองสิงห์ตำบลแม่กบาลอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เป็นโบราณสถานของชาติปัจจุบันเมืองสิงห์ขึ้นอยู่กับตำบลสิงห์อำเภอไทรโยค เมืองลุ่มสุ่มตั้งอยู่ริมน้ำแควน้อย ในตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยค ในสมุดราชบุรีพ.ศ. 2468 กล่าวถึงเมืองลุ่มสุ่มว่า ได้เดินทางเรือในลำน้ำแควน้อยจากปราสาทเมืองสิงห์ไปอีก2 ชั่วโมงเศษถึงเมืองลุ่มสุ่มอยู่ฝั่งตะวันตกเป็นเมืองเก่ามาแต่โบราณอย่างเมืองไทรโยค และเมืองสิงห์แต่ไม่มีวัตถุถาวรเช่นเมืองสิงห์คงมีแต่คันคูสนามเพาะเหลืออยู่ โดยเมืองเหล่านี้ที่ตั้งขึ้นสำหรับเป็นที่ค่ายตั้งกองทัพรบกับพม่าในครั้งโบราณและเป็นเมืองด่านสำหรับคอยตรวจตรา เมืองลุ่มสุ่มตั้งเป็นเมืองด่านบริเวณปากห้วยลุ่มสุ่มใหญ่ ซึ่งเป็นห้วยที่ไหลลงสู่ลำน้ำแควน้อย สามารถติดต่อกับทางด่านบ้องตี้และเป็นเส้นทางที่อยู่ใกล้ชายแดนมากที่สุด จึงเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญเมืองหนึ่ง เมื่อมีการจัดระเบียบการปกครองใหม่พ.ศ. 2438 เมืองลุ่มสุ่มถูกยุบลงเป็นหมู่บ้านอยู่ในเขตกิ่งอำเภอไทรโยคก่อนเป็นตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคในปัจจุบัน เมืองท่าตะกัวที่ตั้งเมืองอยู่บริเวณบ้านปากแซงตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค เมื่อพ.ศ. 2330 รัชกาลที่ 1และกรมพระราชวังบวรเสด็จยกกองทัพไปตีเมืองทวาย กองทัพไทยซึ่งมีรัชกาลที่ 1เป็นทัพหลวงเสด็จโดยทางเรือจากกรุงเทพ ไปตามทางลำน้ำแม่กลองเข้าลำน้ำแควน้อยไปขึ้นบกที่เมืองท่าตะกัวแล้วจึงขึ้นบกไปตีเมืองทวาย ส่วนการสำรวจทางโบราณคดีของคณะไทยเดนมาร์กเมื่อพ.ศ.
2503 ได้ระบุว่าท่าตะกั่วคือบริเวณปากแซง ในปัจจุบันไม่พบหลักฐานอื่นใดๆใกล้กับบริเวณนี้ทางฝั่งตะวันตกมีภูเขาชื่อเขาท่าตะกั่ว บริเวณปากแซงในสมัยโบราณเป็นท่าเรือที่ติดต่อค้าขายที่สำคัญของลำน้ำแควน้อย ส่วนทางบกสามารถติดต่อกับทางด่านบ้องตี้ได้สะดวกอีกด้วย มีพวกมอญกะเหรี่ยงค้าขายสินค้าป่าเป็นประจำทุกวันนี้ เมืองไทรโยคหรือบริเวณปากแม่น้ำน้อยหมู่ที่1ตำบลไทรโยคอำเภอไทรโยค เมื่อพ.ศ. 2329 รัชกาลที่1และกรมพระราชวังบวรเสด็จยกทัพมาทำสงครามกับพม่า โดยฝ่ายพม่าตั้งทัพอยู่ที่ท่าดินแดงและสามศพเมืองกาญจนบุรี ทรงรับสั่งให้จัดทัพใหญ่2ทัพออกจากกรุงเทพ ยกไปทางลำน้ำแควน้อยทั้งสองทัพ เพื่อตีพม่าให้แตกไม่ปล่อยให้ข้ามเขาเข้ามาถึงลาดหญ้าแขวงเมืองกาญจนบุรี กองทัพหลวงยกไปตามทางริมแม่น้ำจนถึงเมืองไทรโยค แล้วจึงยกกองทัพบกขึ้นไปตามทางริมแม่น้ำจนถึงเมืองท่าขนุน จากการสำรวจบริเวณปากแม่น้ำน้อยพบเศษภาชนะดินเผาเศษโลหะจำนวนมากเข้าใจว่าบริเวณนี้คงเป็นที่ตั้งค่ายหรือชุมชนโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นและเคยเป็นที่ทำการอำเภอไทรโยคในสมัยหนึ่ง เมื่อจัดการปกครองใหม่ตั้งแต่ร.ศ. 114 พ.ศ. 2438 เมืองไทรโยคยุบลงเป็นกิ่งอำเภอไทรโยคขึ้นอำเภอวังกะ ต่อมาในพ.ศ. 2444 แบ่งท้องที่ตั้งอำเภอขึ้นอีก3อำเภอ หนึ่งในนั้นคืออำเภอไทรโยค พ.ศ. 2449 ยุบลงเป็นกิ่งอำเภอไทรโยคขึ้นอำเภอสังขละบุรี ต่อมาได้ย้ายที่ทำการอำเภอมาอยู่ที่บ้านลุ่มสุ่ม ตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคและครั้งสุดท้ายได้ย้ายที่ทำการอำเภอไทรโยคไปอยู่ที่บ้านวังโพตำบลลุ่มสุ่มจนถึงปัจจุบันนี้ เมืองท่าขนุนตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกริมลำน้ำแควน้อยที่บ้านท่าขนุนตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิเป็นเมืองด่านที่สำคัญเมืองหนึ่ง เพราะเป็นเส้นทางที่พม่าจะยกผ่านมาทั้งทางน้ำและทางบก สมุดราชบุรีกล่าวถึงเมืองท่าขนุนว่า ต่อจากไทรโยคขึ้นไปเมืองท่าขนุนสังขละบุรีเมืองทองผาภูมิซึ่งเป็นเมืองเก่าเหมือนกัน แล้วถึงอำเภอวังกะซึ่งนับเป็นสถานที่ทำการของรัฐบาลตำบลที่สุดในเขตมณฑลราชบุรีต่อจากอำเภอนี้ไประยะทางบกอีกประมาณ 1,000 เส้นก็จะถึงพระเจดีย์3องค์ พ.ศ.
2467 มหาอำมาตย์พญายมราช ตรวจท้องที่อำเภอสังขละเห็นควรเปลี่ยนแปลงที่ตั้งอำเภอและกิ่งอำเภอบางแห่งเพื่อความสะดวกแก่ราชการจึงเปลี่ยนอำเภอสังขละท่าขนุนเป็นกิ่งอำเภอสังขละบุรีและยกกิ่งอำเภอวังกะ สังขละปัจจุบันขึ้นเป็นอำเภอวังกะ พ.ศ. 2482 ยุบอำเภอวังกะเป็นกิ่งอำเภอสังขละบุรีขึ้นกับอำเภอทองผาภูมิถึงพ.ศ. 2508 จึงยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอสังขละบุรี ส่วนเมืองท่าขนุนยุบลงเป็นตำบลท่าขนุนขึ้นกับอำเภอทองผาภูมิ เมืองทองผาภูมิ ในสมัยโบราณเรียกกันว่าท้องผาภูมิเพราะภูมิประเทศเป็นหุบเขาล้อมรอบนอกจากนี้ในเขตทองผาภูมิมีทองคำซึ่งในสมัยโบราณมรณาการไร่ทองคำเพื่อส่งสวยทองคำหลักฐานเกี่ยวกับเมืองทองผาภูมิมีน้อยมากในนิราศท่าดินแดงก็กล่าวถึงแค่เมืองท่าขนุนอย่างไรก็ตามในการจัดการปกครองตามระเบียบใหม่พ.ศ. 2438 กล่าวถึงเมืองทองผาภูมิว่า ถูกยุบลงเป็นหมู่บ้าน ตั้งที่ว่าการอยู่ที่ท่าขนุนตำบลปรังกาสีต่อมาถูกย้ายให้เป็นกิ่งอำเภอทองผาภูมิ ก่อนจะได้เป็นอำเภอทองผาภูมิภายหลัง เมืองท่ากระดานที่ตั้งเมืองท่ากระดานเป็นเมืองด่านเมืองเดียวที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกริมลำน้ำแควใหญ่ แควศรีสวัสดิ์ ซึ่งนอกจากด่านท่ากระดานก็มีด่านต่างๆเช่นด่านแม่จันด่านต้นโพด่านแม่แฉลบด่านเขาชนไก่ ด่านท่ากระดานเป็นด่านสำคัญของลำน้ำแควใหญ่ เพราะตั้งอยู่ที่ปลายห้วยดินสอซึ่งเป็นทางเดินทัพทางบกของพม่าที่ตัดจากลำน้ำแควน้อยบริเวณบ้านท่าทุ่งนาเหนือเมืองไซโยกขึ้นมา เดินตัดข้ามช่องเขาห้วยกระบอกผ่านบ้านสะแดะมาลงลำน้ำแควใหญ่ที่เมืองท่ากระดานจากนั้นเดินเลียบตามลำน้ำผ่านด่านกรามช้างท่าด่านท่ามะนาวมาตีเมืองกาญจนบุรีที่เขาชนไก่ แต่หลังสงครามเก้าทัพแล้วเส้นทางนี้ไม่นิยมใช้เพราะเปลี่ยนไปใช้การล่องเรือมาตามลำน้ำแควน้อยออกมาปากแพรกเข้าแม่น้ำแม่กลองแทน ปัจจุบันเมืองท่ากระดานจมอยู่ในเขื่อนศรีนครินทร์ ก่อนที่น้ำท่วมมีการสำรวจพบวัดโบราณ3แห่งคือวัดเหนือวัดกลางและวัดใต้ มีผู้พบพระพุทธรูปทำด้วยตะกั่วชิน ปัจจุบันแม้ทายาทเจ้าเมืองเหล่านี้จะกลมกลืนกับคนไทยเป็นอันมากแต่หากจะสืบค้นโดยใช้นามสกุลต่างๆก็ได้ดังนี้ พระสมิงสิงหบุรินทร์เจ้าเมืองสิงห์เป็นต้นสกุล สิงคิบุรินทร์ธรรมรงโชติ พระนินนะภูมิบดีเจ้าเมืองลุ่มสุ่มเป็นต้นสกุล นินนบดี นินละบดีจ่าเมืองหลวงบรรเทาพระบรรเทา พระจินติถบดีเจ้าเมืองท่าตะกัวเป็นต้นสกุลชินอักษรชินบดี ชิงหงสามันยหงท่ากัว พระนิโคธาพิโยกเจ้าเมืองไซโยกเป็นต้นสกุลนิชัยโยกนิโคธานิไสโยกพระไซโยกมะมม พระปนัตติทบดีเจ้าเมืองท่าขนุนเป็นต้นสกุลหลักคงคา พระเสลภูมิบดีเจ้าเมืองทองผาภูมิเป็นต้นสกุลเสลานนท์เสลาคุณ พระผลกะติทบดีเจ้าเมืองท่ากระดาน เป็นต้นสกุลพลบดีตุลานนท์ ข้อมูลจากวรวุฒิสุวรรณฤทธิ์เมืองด่านตะวันตกรามัน7เมืองในศิลปวัฒนธรรมฉบับเดือนเมษายน พ.ศ. 2533